งจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกัน เปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตาและสัมผัส ด้วยรักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบเธอ
ครูว่าการไม่มีมือทำให้อิด concentrate พวกนี้ได้ดีนะครับ แต่ไม่ใช่ทำไม่ได้เลย
ไม่อาจจะฝืน
ได้ไหม
ความสวยของเธอได้ baby
ดี นี่ไอ้
<laughs> ต้องยอมรับอีกสักที
แต่ช่วยนะนะ
ว่าเราโชคดีกว่าใคร
ดี
เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รัก และฉันไม่ได้ฝันไป
สวย
ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป
ช่วงนี้ดี
ในคืนนี้ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกัน เปรียบดังความฝันในเวลานี้
อืม
เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตา และสัมผัส
เชื่อ
ด้วยรักที่เรามีให้กัน
ดี
ฉันจะจูบเธอ
ดึงจังหวะตรงนี้สวย ไอเดียนี้ดีค่ะชอบชอบซื้อนะ <laughs> เอาเชียร์ <laughs> รู้สึกเหมือน Chicken Little ใช่ไหม <laughs> ไม่ยาฮี <laughs> เอามา
ไม่
เหมือน
Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น
เก่งมากกลับมาทัน
ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพราว
ใส่พลังได้
บนฟ้าไกลไปด้วยกัน เปรียบดังความฝันในเว
ใช่
ลานี
หนั้กได้นะ
เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตาและสัมผัส
โอ้ยสวย
รักที่เรามีให้กัน ฉันจะจูบเธอ
เออค่อยเชื่อหน่อยนะ <laughs> ปากกาตกใช่แหละ
Oh baby, oh baby, oh ฉันจะจูบเธ
ถ้ามาท่านี้เนี่ย จบงงมากเลย อันนี้ไม่เอานะ อิดรู้สึกยังไง
ย้ำว่าเธอยังรักกันอยู่ ไม่ค่ะหรือว่าย้ำว่าเรารักกันอยู่